ทุก อ่ะเออเดี๋ยวเก็บแล้วใส่ถุง ทุกวันไปกับพัชรี สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ แล้วก็ Merry Christmas นะคะ หายหน้าหายตาไป โดนโดน หายไปโดนแห้งนะคะ ติดงานแล้วก็ปัญหาสุขภาพแล้วก็อีลุงตุงนังกระซางมั่นนะคะ ปีใหม่แล้วนะคะเขามาเจอกันในช่วงปีใหม่มื้อนี้เขาจะมาเที่ยวค่ะ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดงานนะคะเขาจะไปขี่รถเที่ยวกันกับน้องชาย แต่ว่าน้องชายอายบ่เข้ากล้อง <laughs> ตอนนี้เอามาเก็บอ่า บักองุ่นกัน ขี่รถข้างทางมาเดี๋ยวว่ามื้อนี้ถึงไหนถึงกันไปถึงไหนก็ไปถึงนั่น นี่บักองุ่นไปแล้ว เดี๋ยววาง วางก่อนวางก่อนนี่ มีอีกไหม นี่ จะเอาองุ่นไปกินส้มค่ะ เมืองบักองุ่น โอ้นี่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 อุ้ยมันอะไรวะ
เต็มเลย
โอ้เก็บเลยเก็บเลย นี่ มันก็ได้ไหม
องุ่น ธรรมชาติ
องุ่นธรรมชาติครับ เอาเยอะๆเลยเดี๋ยวไปดอง นู่นข้างในด้วยถึงไหม อ๋อ <laughs> ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นกันค่ะ เพราะว่ามาเจออ่าองุ่นดิบนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปดองแล้วก็ไปกินส้มกัน มันบ่แม่นว่าสิมีแบบว่าบ่อยๆแบบเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูนี่นี่เดินลูกนี่ลูกสุก อุ้ยพี่เจอลูกสุกด้วยป่ะเนี่ย มันสุกลูกมันแดง พันธุ์สีแดงๆนะคะ เนี่ย
เอาไปจิ้มน้ำพริกกินน่าจะอร่อยนะ
เอาไปจิ้มน้ำพริก ได้ไหม นี่ โอ้เต็มเลย อุ้ยแล้วไม่มีถุงว่ะ เอาพี่แวะถุงดีกว่าเนาะเราวางไว้นี่ดีกว่าเนาะ นี่ค่ะ เอาอีก เอาอีก นี่ค่ะ เก็บมาแล้ว เหมือนมะเขือพวง นี่มาแล้วครับ ไป อุ้ยมันสมบูรณ์เนาะ
อืม
กำลังกินส้มอร่อยอร่อยเลย
โอ้นี่ไง
อุ้ยมันลูกอะไรวะ
นี่
โอ้เนี่ยเนี่ยรุ่นนี้กำลังอร่อยเนี่ยกำลังแบบว่า มันยังไม่ตึงมาก
ธรรมชาติ
ธรรมชาติครับ นนนน ใบองุ่นกินได้นะคะเขาจะเอาใบองุ่นเนี่ยไปดองแล้วกะ โอ้เอาไปต้มโอ้ยดูพรวนนี้ ลองดูนู่น
โอ้ยาวมากเลย
เออยาวโอ้แต่ว่ามันลึกนะระวังเลย จับดีๆเดเออ เห็นไหม นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องจำลองกำลังเก็บ โอ้นี่อันนี้สมบูรณ์ โอ้ องุ่นป่าสด
นี่พวงนึง
สดสดจากป่า โอ้ยดองกำลังอร่อยเลยเนี่ย อันนี้นะคะ เป็นองุ่นที่บอกเขาบอกนี่นี่นี่สี่ห้าพวงเลย
อ๋อ
บ่มั่นใจว่ามันเกิดเองแบบว่าจังไดมีคนมาทิ้งหรือว่าจังไดนะคะ แต่ว่าเฮาสิบ่ท่าให้มันได้เป็นหน่วยสุกดอกค่ะ เพราะว่าเราจะเอาไปกินส้มก่อนนะคะ เนี่ยเฮาจะเอาปักองุ่นดอง เอาไปดอง เราจะเอาไปนี่นี่ข้างล่างมีอีกพวงนึง เออ เนี่ยข้างล่างนี่มีอีกไหม หมดนะหมดแล้วมั้ง
นี่โอ้
เออ โอ้ โอ้ย
เยอะแยะเลย
เต็มเลยค่ะ โอ้ยพี่ว่าเราดองได้เป็นโหลเลยนะเนี่ย
ดองเหล้าอ่ะ
ไม่ใช่เอาไปดองน้ำเกลือนะแล้วเราก็มาจิ้มกินกับเกลือ แล้วก็กินกับเหล้า นี่ ได้แล้วค่ะ เยอะเลย
รู้ได้ไงว่าตรงนี้มี
อ๋อพี่เคยมาเก็บ ตรงเนี้ยพี่เคยมาเก็บ แต่ว่าพี่เอาไปรอบนั้น <laughs> อุ้ยจำลองดูนี่
รังนก
เออ
เฮ้ย
อะไรวะ มีไหม มีลูกป่ะ
ไม่มีโตหมดแล้ว
เอาเอาไหนไหน โอ้รังนกค่ะ โอ้มันขึ้นอยู่อย่างนี้เลยนะ
อืม
ขนาดเท่ามือเลย <laughs>
นี่น่าจะยังอ่อนอยู่
เออ น่าจะอ่อนแถวนี้บอมี่หมดแล้ว หรือว่าเราคงจะได้แต่ทางนู้นแหละเนาะ แต่ใบมันเราเอาใบได้ไหม นี่
เต็มถุงแล้ว
โอ้ย นี่ ตกกระจาย เอา เอาหมด เดี๋ยว เต็มไหมถุง
เต็มแล้ว
เหรอ เดี๋ยวพี่ไว้นี่ก่อน
ถ่ายรูปไหม
ถ้าถ่ายรูป
อ่ะ เยอะนะ
อ่ะ เดี๋ยวก่อนนี่ต้องต้องมีสวน เดี๋ยวตกลงไปลึกๆเด้เขา
นี่ได้อยู่
ได้ไหม
อ่ะ
โอ้ย
พร้อมยัง
หนึ่งสองสาม <laughs> โอ้ก็ยกยาวนานๆหน่อย
นี่
เออ
นี่
อีกรอบหนึ่งสองสาม นี่จะเก็บนะคะ โอ้ยมันเยอะอยู่นะเนี่ย ฝั่งเนี้ยเยอะ เราไม่รอให้มันสุกเลย
โอ้นู่นไงพี่โอเล่
ไหน
นั่นน่ะเป็นพวงเลยแต่ไม่ถึง
โอ้โห แล้วจะถึงไหมนี่
ระวังนะ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ โอ้ยลงไปข้างล่างดูดิยังดก นู่น ได้แล้วครับ
โอ้โห
<laughs> เราจะได้ดองเป็นโหลเป็นโหลเนี่ยหลายๆโหล เออหมดแล้วมั้งเนี่ย ได้แล้วครับ โอ้ย เกือบร่วง ได้ไหมโอ้โหมันพวงใหญ่เนี่ย
โอ้
โอ้โห มีแต่ลูกใหญ่ๆเนี่ยฝั่งนี้นี่ มาเดี๋ยวพี่ช่วยถือ ครับ โอ้แหกร่วงโอ้ยร่วงหมดเลย
โอ้ย ไหน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปล้าง โอ้ยไม่ไม่พอละอ่ะ เอาละครับ เรามีแจ่วนะแจ่วพี่พกแจ่วมาด้วย นู่นยาวลงไปนู่นทั้งภูเขาเลย ได้แล้วค่ะเดี๋ยวห้าไปวางใส่กลุ่มมันก่อน เดี๋ยวพี่วางไว้นี่นะ หรือเปล่า เออนั่นไงสองพวงข้างล่างเลยเบลอเลย
ไหน
เนี่ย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 เออ
อ๋อ นี่
โอ้โห นี่ค่ะดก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 เลย โอ้ยมีอีกข้างล่างโอ้ยมันอย่างเยอะเลยนี่อีพวงนี้นี่
พอยัง
เอาเอาอีกเราจะเอาไปดอง นี่
โอ้นี่พวงใหญ่มากเลย
เจ็บไหม โอ้แต่มันลึกเนาะ ได้ไหม
นี่
โอ้ยอันนี้ใหญ่สุด
องุ่นธรรมชาติ
<laughs> ผมครับ นี่เจออีกแล้วค่ะ โอ้โหนู่น เป็นพรวนเลย
โอ้โห
เดี๋ยวเขาจะได้เอาไปดองค่ะใหญ่แห้งเป็นพวนเยอะเลยเนี่ยตรงนี้อุ่มนึงเนี่ย
โอ้
ลึกเลย อุ้ยมันลึกอยู่จำลองระวังตรงนี้มันชันเออ
นี่ไง
นี่ โอ้ยหลายค่ะค่ะหลายแห้ง กำลังตื่นเต้นกำลังพากันตื่นเต้นเก็บบักองุ่นดิบสิไปดองไปกินส้ม เอาไปตำกับแซ่บนะคะ พอดีว่า มาพอ
อืม
นี่ <laughs> เดี๋ยวมีภาพด้วยยกหน่อยอีกหนึ่ง นี่ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเขาจะเก็บนะคะอันพวกจังเสียจังเสียเนี่ยไปเก็บหลายๆแล้วก็เอาไปดอง เอาไปดองไปจิ้มแจ่วเอาไปตำเอาไป นี่แซ่บคัก อ๋อข้างหลัง น้องเราไปแล้วครับ
ผมคิดว่ามันจะมีแบบนี้นะ
นี่ เออ
ที่เคยเห็น
เราสายตาหากิน <laughs> เราต้องเอาทุกอย่าง นี่ พร้อมยัง พร้อมยังไปนู่นยัง ไปฝั่งไปฝั่งนู้นยัง นี่ตรงไปเลยครับ
โอ้เยอะมาก
นู่นกำลังสุกเลย
ลูกอะไรนะ
ลูกพลัมไง
อ๋อใช่ใช่
พีช นี่ค่ะเดี๋ยวน้องเขาจะไปเก็บอ่า ต้นบักพลัมบักพีชอ่าพลัมหรือเปล่าแอปริคอตนะพี่ว่า พลัมพีชนี่ สุกไหม ไหนชิมสิ
อืมหวาน
หวานแล้วเหรอเออเอามาเอามาชิมสิ <laughs> นี่แอปริคอตค่ะเอ้ยมันมีขนหรือเปล่า
อืม หวานมาก อืม หวาน
หวานเอาเลยมันกำลังอร่อยเลย
นี่ลูกนี้สุก
นะโอ้นิ่มพีชค่ะ plum plum peach ปักแอปริคอตอร่อยจำลองอร่อยเลย ได้ไหมครับ นี่
อืม
อร่อยเนาะมันสดเนาะจำลองเก็บแล้วครับ ได้ไหมหนูกับโบมีมือถือกล้องที่จะซูม เอาวางไว้ก่อนไหมนะหมูที่พี่ลูกที่กินเมื่อกี้หอมหอมนะนะครับพรีเซนเตอร์ของเราครับพรีเซนเตอร์ผลไม้ป่าของเราครับ <laughs> ข้างทางนะคะนี่ข้างทางเลยเนี่ย เก็บสดๆมันแสบสดๆนะถึงไหม
สุกแล้วนะเนี่ย
เนี่ย สุกแล้วเนี่ยฝั่งนี้ดกๆเลยเนี่ยนี่ <laughs> หนูบ่ว่าหนูค่ากิน <laughs> ได้แล้วครับ หวานค่ะเนี่ยกินสดๆจังสีหวานหวานร้อนเหมือนแต่หนูบ่มักขนมันตึงอ่ะ
เนี่ย
เออที่มันตึงๆแบบแลดูนู้นกิ่งนู้นเนาะถ้าเราได้เนี่ย
ตรงไหน
นู่นกิ่งที่ยื่นออกไปนู่นพวนเบ้อเร่อเลย
อ๋อ
ได้ไหม ถ้าเราโน้มอ่ะ
ได้มาก
มาแล้วครับ อันนี้ farmer ของเราครับ farmer จำลองครับ
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวพี่เอารูปนี้
ลูกใหญ่มาก
เอาหันหันหัน ถ่ายรูปหน่อย หนึ่งสองสาม นี่มีถ่ายรูปด้วยครับ เก็บไปเลย ยาวๆไป มือก็เล็กๆ ร่วงไว้ นี่ วาง มันหลายนะคะ มันหลายนี่ขึ้นเอง แล้วก็อาจจะมีคนกินแล้วเขาจะเอามาถิ่มแล้วก็สภาพอากาศตรงนี้มันเอื้ออำนวยให้ต้นไม้แถวเนี้ยขึ้นดีขึ้นงามนะคะ มันก็เลยเป็นผลพ่วงผลดี <laughs> สำหรับช่องทุกวันไปกับพัชรีเรามาเจอของกินเขาก็เลยต้องเก็บค่ะ หมดแล้วมั้งเนาะ อันนี้พรีเซนเตอร์ของเรานะครับ กำลังจะดูว่า
อืมอร่อยมาก
พิสูจน์ว่า อร่อยไหม กำลังพิสูจน์ว่า
เหมือนมะม่วงเลย
นี่ สดสดแล้วกินกับแจวนี่นี่แจวค่ะแจว เราออกมาอย่างนี้เราต้องมีแจว เป็นไง
อืม
ไหนมาพี่บ้างสิ
แต่มันมีเม็ดนะ
<laughs> แล้วก็ต้องกินอย่างนี้อร่อย อือหือ
อืมเข้ากันมาก
นี่ อยู่ในป่า นะคะ เราอยู่เราอยู่ในป่ากันค่ะ แล้วเขาก็ กินแบบนี้เลย เก็บได้แล้วก็ชงแจวเพราะว่า ถ้าจะพกแจวมาจังสี่นะคะพออีหยังก็เก็บกินได้เหมือนกัน เพิ่มอรรถรสในทริปที่เฮาไปค่ะ แบบนี้ อร่อยนะ
อืม
ดีนี่ไม่ต้องดองก็อร่อยแล้วเนี่ย
ผมชอบรสชาตินี้มาก
เนาะ ไม่พูด ไม่พูดแล้ว <laughs> แซ่บแล้ว <laughs> พี่ชอบกินไอ้ที่มัน ที่มันยังไม่สุกมาก ไอ้ที่มันเริ่มจะสุกแล้วมัน เนื้อมันไอ้นี่เนาะ
เหมือนมะม่วงเลยอ่ะ
เนาะ
อืม
อันนี้นะคะ เสียงยืนยันนะคะ เสียงยืนยันจากพี่จำลองของเรานะครับ <laughs> ไม่วางแล้วไม่วางแล้ว
อืม กินไม่หยุดละ
แต่เราไม่กินเบรคฟาสต์นะ มันจะแสบท้องนะ น้องได้ลูกอันนี้นะคะ เนี่ย พี่จำลองของเราได้ลูกอะไรก็ไม่รู้
มะเฟือง
มันลูกอะไรมะเฟืองอ่ะ เฮ้ยมันนิ่มเด้ อะไรวะลูกอะไรวะได้ลูกอีหยังกับบ่ฮู้ค่ะแบบเนี้ย อุ้ยมันมียางด้วย จะเอาไหมจะเอาหรือทิ้งเออไม่เอาทิ้ง ดอกไม้เพียบ
เต็มเลยเนี่ย
ไหน
นี่เห็นไหม
นี
มันต้องรอให้มันสุกก่อน
่ มันจะมีลูกที่มันตาตีๆอ่ะ มีไหม
ใช่อันนี้ปะ
เออ ใช่อันนี้แหละ แต่ว่าไม่ อันนี้ยังไม่สุก อันนี้มันต้องแบบ มันมันตึงๆจริงๆอ่ะจำลอง นู่นฝั่งนู้นก็มี
แล้วมันจะเป็นสีอะไร
มันจะสีอ่อนกว่านั้นอ่ะ อันนี้ขับรถมาเจอนะคะ มอนสเตล่า อ่าเว่าให้น้องฟังน้องบอกว่าอยากลองครับ นี่เราก็เลยมาดูนะคะ อู้ยมันขึ้นเป็นฝักอ่ะ
อ๋อแบบนี้เหรอ
กำลังออกเออ กำลังเต็มเลย อันนี้เป็นมอนสเตล่านะคะ
พี่โอเล่สีเหลืองอ่ะ
ไหน ได้เหรอ
นั่นน่ะแต่ลงไปไม่ได้นะ เห็นไหม
อันนี้เหลืองแดดเว้ย
เอาเหลืองได้
เออ เหลืองแดดมันไม่ตาตี มันต้องตาตีตี
พวงมันใหญ่หรือเปล่าเม็ดมันอ่ะ
ใหญ่ๆอ่ะ แบบเนี้ยตาตีตีแบบนี้แต่สีเหลืองคล้ายๆแบบนี้แหละ แต่มันตาตีมาก นี่ เดี๋ยวน้องถอยรถค่ะ พอรถทรัคเขาจะเข้ามา เดี๋ยวเห็นลูกมันเต็มเลยนะคะ หนูก็เก็บรอก่อนเลย นี่ อุ้ยมันหลาย มันหลาย มันหลาย นี่ โอ้ รอ
กิน
รอให้มันสุก
มันแกะกินข้างในใช่ไหม
เดี๋ยวไอ้ตัวเม็ดที่มันเป็น เป็นชิ้นใครชิ้นมันเนี่ย มันจะแตกออกเหมือน เหมือนดอกไม้อะ มันแตกออกเองมัน แล้วทีนี้เราก็ค่อยๆกิน แต่ว่าอย่าแกะเองไม่งั้นหนามปักปาก
อ๋อมีหนามด้วยเหรอ
เออ อยากลองไหมล่ะ หักไปเลย ไอ้ตัวนี้ก็ใหญ่พอสมควรอยู่เออ
อยากรู้ข้างในมันเป็นยังไง
เหมือนกล้วยอ่ะ
อืม
เพราะเวลาที่มันสุก
แต่เม็ดมันเล็กนี่กินยังไงอะ
มันเหมือนน้อยหน่า เนี่ยเวลาที่แบบว่า
อ๋อน้อยน่ะ เรากินได้อย่างนี้ใช่ไหม
มันเนี่ย อันตอนนี้นะพี่ไม่รู้ว่ามันกินได้ไหม แต่ว่าเนี่ยเวลามันสุกไอ้ตรงเนี้ยมันจะแยกออกเนี่ย แยกแยกส่วนนี้ออกแล้ว
อ๋อ แล้วเรากินขาวๆนี้
ใช่เรากินขาวๆ แต่ว่าพี่อะล้าง
อืม
พี่ล้างออกแล้วก็พี่กิน พี่ พี่ไม่กินดำๆ เพราะว่ามันเหมือนเรากินหินน่ะ
อืม
นี่ไง อันนี้เราจอดรถนะคะ เรามาถึงที่หาดแห่งหนึ่ง อ่า ที่อยู่ใน planet นี้ แล้วจำลองก็มาเจอนี่ <laughs> อันนี้เป็นเบอร์รี่ อุ้ยเต็มเลยเนาะ อันนี้เป็นแบล็คเบอร์รี่ค่ะ
นี่ไงไอ้ที่เป็นหนามนี่ใช่ไหม
เต็มเลย เออ อุ้ยดอกสวยๆ เต็มเลยจำลองเลย
มันไม่สุก
ยังไม่สุกมันยังเล็กอยู่เลย แต่ว่าให้มันตึงกว่านี้อีกหน่อยนึงเนี่ย รุ่นที่ตึงอีกก่อนหน่อยนึงก็กินส้มได้เหมือนเรากินองุ่นดิบเลยนะ อันนี้เป็นลูกองุ่นดิบค่ะ โอ้โบแมน <laughs> เบอร์รี่ดิบ <laughs> เนี่ยเต็มเลย
นี่ไง เนี่ย
ชิมนี้
ผัดผ่านหน่อย
ฝาดนะ อร่อยไหม
ไม่อร่อย
เอาแจ่วแล้วไหม
ไม่เอา
<laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวจะออกไปเดินเล่นแถวนี้ตอนเขามาถึงหาดแล้วนะคะเขามาถึงชายหาดที่ไหนสักแห่งหนึ่งจำชื่อบ่ได้บ่มีชื่อ เขาจะออกมาสำรวจแถวแถวหาดแถวแถวบีชแถวนี้ค่ะมื้อนี้ว่างก็เลยต้องจัดเต็มไป
ลงไปไม่ได้เหรอ
โหแลดูจะปวดขา นี่เป็นทะเลอ่าบ่ไกลนะคะบ่ไกลจากที่จุดที่อ่ามาตอนนั้น อ่าบ่ไกลจากแถวบ้านค่ะ ออกมาก็ทุกแยกทุกแยกเขาออกมาเขาจะมีหาดแบบนี้นะคะ ทุกแยกทุกแยกเลย ปลาโลมาค่ะ <laughs> ไหนจำลองให้ดูปลาโลมาหน่อย <laughs> โอ้ยเดี๋ยวซูมค่ะซูมซูมมื้อนี้มีปลาโลมาพร้อมค่ะ โอ้ยบ่ฮู้ว่าสิเห็นบ่
เห็นไหม
อุ้ยเห็นเบาๆอุ้ยเต็มเลยจำลอง พี่ว่ามาห้าสิบหกสิบตัวหรือมั้งนั่น ปลาโลมาค่ะนี่ มีปลาโลมาพอเป็นฝูงเลยนะคะ หนูขอโทษที่ถือกล้องแล้วแบบว่ามันสั่น โอ้ยปลาโลมาค่ะ มื้อนี้คือหมานแท้ล่ะเขาได้เบิ่งปลาโลมาพร้อม นี่ อุ้ย วันนี้คลื่นดีมันอาจจะโต้คลื่นให้เราดูก็ได้นะจำลอง แต่คลื่นไม่ใหญ่มากพอที่มันจะโต้คลื่น อุ้ยปลาโลมาเต็มเลยค่ะ โอ้ยเป็นฝูงเลย ว้าว เต็มเลยค่ะ เนี่ยอยู่แบบนี้อยู่แค่นี้เลย แล้วเขาก็เล่นน้ำไปแบบนี้ไปแบบนี้อยู่ตามชายฝั่งนะคะ เอาถึงไหนแล้วล่ะหาไม่เจอ โอ้นี่นี่อยู่นี่เห็นละเนี่ย โอ้ยเต็มเลย กลุ่มใหญ่ด้วยนะ มันไปไหนวะนู่นมันจะเล่นน้ำเปล่าวะ เพราะมันละขึ้นมามันโดดขึ้นมานี่ โอ้ยมื้อนี้โชคดีมากเลยค่ะได้เจอปลาโลมาด้วย อะไรวะ
มันสุดตัวเลย
โอ้ยเยอะ มันน่ารักนะ ไปแล้วครับ โอ้ยดูมันขึ้นพร้อมกันเลย ขอโทษ <laughs> ไปตื่นเต้น <laughs> เออไปตื่นเต้น นี่ค่ะ จับกล้องกัน แต่พี่ชอบกล้องซัมซุงเนาะมันชัดถ้าซูมไกลขนาดไหนก็เห็น นู่นไปแล้วค่ะ ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชม <laughs> ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมเมื่อนี้เป็นวันหยุดค่ะ เดี๋ยวอ่าจำลองกับพัชรีนะคะอ่าหนูก็จะไปกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราสองคนก็จะไปกันแล้ว เพราะว่าแบตจะหมดแล้วนะคะ เราก็จะลาไปพร้อมภาพบรรยากาศสวยๆนี่แบบนี้เลยนะคะ วันนี้วันหยุดเราสองคนได้มาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ ทุกวันไปกับพัชรีขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีปีใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย